ดี เอ็ม จะยกแล้ว ดี เอ็ม จะยกแล้ว ดี เอ็ม ดี เอ็ม ดี เอ็ม อย่าจับนะครับอย่าจับนะอย่าจับนะให้จับได้แค่ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผมฟิวเจอร์บอร์ด เดินมาครับเดินมานี่ครับเดินมานี่เดินมาเดินเดิน เดินเดิน เดิน เดิน เก้าเก้า เก้า เก้า เก้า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 มานิดนึง เดินมา เดินมา อย่าหัวเราะสิอย่าหัวเราะ เออเออเออเฮ้ยลงเอ้ยเอ้ยเอ้ยลงลงเอ้ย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 
เดี๋ยวจะถือให้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคครับโอเค
ร้องเพลงให้หนึ่งบทเพลงค่ะ
เดี๋ยวเขาจะวัดให้ก่อนเขาจะวัดก่อนที่เอาความสูงเหรอ
เดี๋ยวจะ present present ถ่ายรูปสักหนึ่งช็อตค่ะถ่ายรูปหนึ่งช็อต
เออวัดสักทีเถอะ เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหสุดตลับเมตรอะครับผมตลับเมตรเอาไม่อยู่ครับผม
การทำล้มแล้วโทษกรรมการนะ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด เฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ถึงเลยไม่เห็นเลย สามสิบเอ็ดจุดสองค่ะ
นิ้วเหรอหน่วยเป็นอะไรอ่ะ
เซนติเมตรค่ะ
เป็นนิ้วมันนะเป็นนิ้ว
เอาวัดนิ้วเหรอ สามสิบเอ็ดจุดสอง
มาได้ครับมาได้
present ก่อน
เดี๋ยวนี้ ขอตัวแทนมา present แนวคิดหน่อยครับว่าแนวคิดเราได้แรงบันดาลใจจากอะไรครับ
วัดจากปลาย
แล้ว
อย่ากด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  บียกขึ้นอีก
ดีวัดถึงครึ่งชั่วโมงแอดมินวัดสามเมตร ผมบอกแล้วว่าต้องแข็งแรงสามารถ